S M I L E every day.
When you are down and out,
No need to frown and pout.
a smiley critter's here to say
S M I L E every day.
The wind's really scary. I can't sleep.
Hey, we'll be okay, guys. I promise. All winds blow away. Eventually. Catnap!
Please, help us go to sleep, Catnap!
We need it, Catnap!
Please help us!
Sleep, sleep, sleep!
โอ้โห เราอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ทำไมมัน มันเราเมื่อกี้เราผ่านจากรถไฟมาอ่า โอ้นี่ตีนใครวะเนี่ย เฮ้ยจะปล่อยเราลงไปไม่เอาอย่า อย่าปล่อยกูลงไป เฮ้ยอย่า Catnap อุ้ย Catnap นี่ปล่อยเรามาทำอะไรเนี่ย อ๋อเนอะอ๋อนี่คือที่หยิบขยะใช่ไหมอ่าโอเค ว้าวพื้นที่ก็สวยดีแล้ววันนี้ครับเรามาอยู่กันในเกม Poppy Playtime chapter ที่สามกัน นะครับก็หลังจากที่ผมลงใน Facebook The Story บอกว่าจะลงวันไหนก็ไม่ไม่ลงสักทีนะครับวันนี้ได้ลงแล้วเป็น อี พี แรกนะครับอ่ะ อ่าเราลงมาตรงนี้แล้วยังไงต่ออ๋อข้างบนมันมีที่จับอยู่ เราขึ้นไป ขึ้นไปโอเค แล้วก็ ขึ้นไปตึ๊บ อ่ะฮะ ว้าว พื้นที่นี้ช่างดีเหลือดีเหลือเกิน มีกลิ่นเลือดเต็มไปหมดเลยนะครับ เออ กด E เปิดประตูเหมือนเดิมนะครับเหมือน chapter สอง chapter หนึ่งกด E เปิดประตูว้าว มีแท่นให้กระโดดล็อบบี้เหมือนใน
ไปกันต่อนะครับ
Roblox เลยนะครับ อ่ะ รอให้มันขึ้นมาก่อนเราเข้าไปขึ้นตึ๊บ กด shift กับ W ไว้เลยก็ได้นะเอาจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมไม่กดแล้วครับผมไม่ค่อยถนัด อ่าเฮ้ยเสียงอะไรวะเมื่อกี้ ก็ไม่มีอะไรนะอ่ะ ตรงนั้นมีท่อให้เรามุดโอเคงั้นเราดึงอันนี้มาแล้วกัน ไม่ใช่หนูนะต้องมุดท่ออ่ะแล้วมันกลับไปวะเนี่ยกลับไปเพื่ออะไร โอ้แล้วกดไม่ได้นะเมาส์ คือถ้าเกิดว่าเรากดซ้ำครั้งหนึ่งมันกลับมาเลยเมื่อ ลำบากเลยทีนี้ โอเค โดดเข้าไปในท่อ เดือบตึ๊บโอเค แล้วก็ลงมาในท่อนี้ มีอะไรบ้างเนี่ย อุ้ย อะไรเนี่ย ไม่มีอะไร ไปกันต่อ ว้าว มีทางท่ออะไรสองท่อเนี่ย เดี๋ยวดูห้องนี้ก่อน ไม่น่ามีอะไร อ่ะ โอเค ออกมาเรียบร้อยแล้ว ว้าว นี่มันเป็นห้องที่เราถูกปล่อยมาเมื่อกี้นะที่ catnap เดินมาเอ้ย ตรงนี้มีเทปด้วย เก็บไว้ดีกว่า เราไม่ต้องดูหรอก เอ้ย ตรงนี้มีฮักกี้ มีฮักกี้ เอ้ย ตรงนั้นมีที่ใส่ถ่านสองถ่าน ยังไง ไอ้ตรงเมื่อตรงซ่อเมื่อกี้ ดึงถ่าน อันแรก อ้าว ใส่ยังไงอ่ะ อ๋อ ต้องมาใกล้ ต้องมาใกล้ดูถ่านด้วยถึงจะใส่ได้ แล้วก็ดึงถ่านก้อนที่สองใส่ปุ๊บ โอเค แล้วก็สแกนมือ สีฟ้า ดึบประตูเปิด ไปไงต่อ เฮ้ย นี่ตัวอะไรอ่ะ เอ้ยฉันชื่อบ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 บีฉันรู้ อะไรเนี่ย อ่านไม่ออก ฉันรู้อะไร ฉันรู้อะไรของนาย โอเค แล้วก็มาตรงที่ ที่อะไรวะ เอาไฟมาจ่ายก่อน อ่ะ อ่ะ ตึ๊บ แล้วก็ไปเปิดประตูนั้น แล้วใครมันโทรมาเนี่ย รับยังไงเนี่ย ฮะ โอเค เปิดประตูก่อน อ๋อ งั้นมีโทรศัพท์อยู่ เก็บมาดิ เก็บได้ไหม กด E เอา กดไม่ได้ใช้มือแล้วกัน อ่า แล้วก็เอาถ่านใส่ เก็บถ่านออกมา แล้วก็เอาถ่านใส่ตึ๊บ อ่า เป็นไง เก่งไหม ฉันชื่อออลลี่ ขอบยินดีที่รู้จัก โอเค วิว ก็ได้โดดแบบเหมือน chapter สองเลยนะที่เรา ฟิว เฮ้ย คิสซี่ คิสซี่เป็นรูปปั้น อ๋อ แล้วมันไปไม่ได้เนี่ย อุ้ย นี่ห้องอะไรอะ Q กับ E หมุน อ๋อ อ๋อ นี่ไง กด Q กับ E เพื่อหมุนเนี่ย อ่าฮะ แปะพลังงาน แล้วก็แปะตรงที่เป็นมือสีเหลืองใช่ไหมงี้ปุ๊บ อ่า เรียบร้อย โอเค ไฟติดแล้ว แล้วไงต่อ เฮ้ย อะไรเนี่ย สายอะไรเนี่ย อี บั๊กอีกละ ทางเจ้าของเกม ผมซื้อเกมนี้มาราคาสามร้อยสิบห้าบาท ก็ไปแก้บั๊กด้วยนะ เกมก็ถือว่าแพงอยู่นะ สามร้อยสิบห้าบาทเนี่ย โอเค เข้ามาในกระเช้า ต่อละ อ๋อเดินไปเกมฉากเริ่มโดดละ อืม อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่เพแคร์เรียบร้อยแล้วนะครับ warp มาเลย ตัดออกไปสักนิดนึงแล้วกันนะ ผมว่าฉากเนี้ย โอเค นี่อะไรเนี่ย อ๋อ นี่คือเพแคร์ใช่ไหม อุ้ยกระตุกกระตุกมีกระตุกมีกระตุก เกมมันโหลดอะไรบางอย่างมาเลย ออลลี่โทรมาใช่ไหมอ๋อออลลี่จริงด้วย
It's me again.
อะไรเนี่ยอ่านไม่ออก ไม่ต้องอ่าน
Cool place, right?
มีเสียงกุญแจอยู่ในนี้ อะไรเนี่ย กุญแจอะไรไม่รู้ เก็บมาก่อนก็ได้ ตึ๊บ น่าจะห้องนี้นะ กุญแจน่ะ อ่า นี่ไง ใช่จริงด้วย โอ้โห เกมนี้ คุ้มไหมเนี่ยสามร้อยสิบห้าบาทเนี่ย อ่ามีโหลดด้วย
Heart of the whole evil Playcare system.
อยู่ใน
All that gas you see coming from the machine is made right here in the factory.
Welcome to ห้องแก๊สเหรอ ตอนนี้เรา อยู่ที่ห้องแก๊ส
It's called
ที่ผลิตแก๊สใช่ไหม
smoke. Right now, it's all headed off to the right.
เราต้อง เอาแก๊สไปอยู่ใน ทาง
We need to make that red smoke go left instead.
ซ้ายให้ หมด กดไม่ได้อะ อะไรเนี่ย
That's how we can get to him.
อ่ะ เราเอาถ่านไปใส่ก่อนดีกว่า จะได้ จะได้เข้าไปประตูนั้น ตึ๊บ โอเค ห้องนี้มีอะไรเนี่ย เฮ้ย ตรงนั้นมีแก๊สแพ็คด้วยเหรอ เฮ้ย มือสีม่วง ดึงออกมาเลย อ้าว แล้วเอาแก๊สแพ็คก็เปลี่ยนด้วยนะ แต่แก๊สแพ็คกันเก่า เปลี่ยนกดมือกดสองเหรอ อ๋อ เปลี่ยนมือสีม่วงกดสองเว้ย มือใหม่ โคตรสวยเลยอะมือสีม่วง ไหนลองเล่นดูดิ ว้าว มันกระโดดได้ด้วยอ่ะ เอ้ย ดีนะอันเนี้ย โดดได้ถึงสูงกันเลย แต่ต้องบนแผ่นนะคะนะครับ ถ้าแบบบนพื้นมันก็จะไม่ได้ อ่ะ ไปกันต่อ ฟิว อุ้ย กระตุกอีกแล้ว เกมเป็นไรเนี่ย มีแมงสาบเต็มเลย โอเค ว้าว ตรงนี้มีท่านกระโดดด้วย สนุกแน่เลย ฟิว ข้างหน้า มี ฟิว อันนี้ห้องอะไร มีประตู เดี๋ยวเข้าไปไม่ได้เอ้ย ตรงนี้มีแท่นอยู่ด้วย อุ้ย น้ำอะไรแดงๆเนี่ย เต็มไปหมดเลย ฟิว โอเค แล้วไงต่อ อันนี้อะไรอ่ะ ลองดึงมาดิ ดึง อ้าว แล้วเอาลงมายังไงอ่ะ เอาลงมายังไง อ๋อ ดึงลงมา อ๋อ ดึงอันนี้ลงมา แล้วก็กระโดด มี save อีกแล้ว save อะไรเนี่ย วิว วิว ปัญญาอ่อนแล้วกู ไป ไปต่อ โอ้โห puzzle นี่อีกแล้วเหรอเนี่ย มันยากจังเลยนะ นี่ แล้วอันไหนไฟที่จ่ายไฟ อ๋อ อันนี้ อ๋อ แล้วเอาไปยังไง อ๋อ ข้างบนมีรูอยู่ ให้เราขึ้นอันนี้สีม่วงไปใช่ไหม อ่า ใช้มือสีม่วงขึ้นไป วิว ยังไงต่ออ๋อแปะอันนี้ แล้วก็ แล้วก็อะไร กูงงไปหมดละ หมดแล้วแน่นอนโอเค แล้วก็ปิ้วเอ้ยไม่ใช่คนละอย่างคนละอย่างเราแปะไฟแล้วก็แปะตรงนู้นปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ปุ๊บเย้ ได้แล้วได้แล้ว เย้ มันเด็กหรือเปล่ามันเปิดไฟเลย อ่าเปลี่ยนแก๊สไปทางซ้ายนะครับ อ่าเราก็จะผ่านแล้วสินะ <laughs> บอกแล้วเกมนี้มันง่ายสามร้อยสิบห้าบาทเนี่ยเกมคุ้มจะตายโอเค ย้ายไฟไปทางซ้ายก็จะจบแล้วเนาะ โอเคเอ้า no power ไฟดับได้ไง โอ้อะไรอ่ะทำไมถึงดับ อยู่ดีก็ดับเฉยเลย อะไรเนี่ยดับหมดเลยอ่ะออลลี่โทรมาอีกละเอ้ยมีกุญแจมาให้ด้วยเป็นกุญแจรูปบ้าน กุญแจรูปบ้าน น่าจะอันนี้นะ home sweet home อ่าได้ไงใช่ด้วย ลองเข้าไปดิ เฮ้ยเมื่อกี้อะไรขาวๆขึ้นมาทางหน้าจอวะหมุนเมื่อกี้ มันโดดอะไรบางอย่างแล้วมันเป็นในชั้นนี้เลย อ่ะ ดูเข้าไปอุ้ย ควันแดง อะไรเนี่ย แล้วเราไม่มีหน้ากากใส่อ่ะในอินในในตัวอย่างมันจะมีหน้ากากแล้วเรา อ้าว เอาแล้วมือเราหายไปไหน เนี่ยว่าไม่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 ติมึงอะเนี่ย ไม่ติหนึ่ง มาวิ่งได้ด้วยอะ วิ่งไปเลย
To run.
You need to run ทำไมวะ เฮ้ย ใครแอบมองอะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ใครแอบมอง ใคร แกเป็นใครมันมองฉันได้ยังไง
Despite Playtime's proclamation.
แกต้องการอะไร ที่อะไรวะเนี่ยเอ้ยตรงนี้มีเทปใส่เลย ฮะ
Greetings, employee.
อุ้ยฮักกี้น่ารักจังอุ้ย อ้า เหี้ยอะไรวะเนี่ย อ้าวแล้วก็โหลด อ๋อเมื่อกี้เราฝันอ๋อคือเราฝัน อ่ะตื่นขึ้นมาแล้ว ว้าวอันนั้นแก๊สหายไปไหนอะ อ้าวเราฝันจบแล้วแก๊สหายไปเลยอะไรวะเนี่ยโอ้ยตรงนี้มีรูปเด็ก มีรูปเด็ก ว้าวนี่ห้องอะไรอะ ทำไมมันใหญ่จังมีรอยขีดข่วนของ catnap ด้วยนะ ผมว่า catnap มันจะอาศัยอยู่ที่นี่นะ เพราะว่า มันไม่น่ามีอะไรเฮ้ยมีบนบนโซบนนี่อยู่ตรงเสาไฟด้วย อะไรเนี่ย Mommy Long Legs ช็อต เอ้ยข้างล่างมีเอ้ยหน้ากาก กด F เพื่อใส่หน้ากากกันแก๊ส อุ้ยอู้มันมืดอะ แต่ก็น่าจะป้องกันได้อะอะแต่ก็ดีอะใส่แล้วมันมันบังมันบังขอบจอดึง อิ๊ เฮ้ยตรงนี้มีที่กระโดดด้วยไหม ปิ้ว โอเค เล่นแบบความใจเย็นวันนี้ทั้งเกมเลยจะเล่นแบบใจเย็นใจเย็นนะแปะมือสีฟ้า ประตูก็เปิดอ่าฮ่าฮ่าฮ่าไม่ได้แดกฉันหรอกมา พูดคำหยาบทำไมเนี่ย ว้าว ทำไมมืดจังเลย แล้วตรงนี้มีถ่าน ใส่เลยไหม ไม่น่ามีอะไรนะมองซ้ายมองขวาก่อน โอเคเก็บถ่าน ฟิว ลุกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกระโดดเลยอะไรเนี่ยฟิวโอเคใส่ถ่านครบสองอันละ มันก็กดสวิตช์ ฟิว ประตูตรงนี้ก็เปิดออก ให้ให้เราเข้าไปเหรอ เดี๋ยวลองเข้าไปดิ สักไม่เจอ catnap ไหมเนี่ย มี catnap หรือเปล่าอ่าไม่มี อ่าฮ่าฮ่าฮ่า ว่าแต่ห้องนี้ก็ถือว่าสวยนะห้องเด็กหรือเปล่า อันนี้ห้องน้ำใช่ไหมได้ตรงนี้มีรถด้วย ดึง วิว วิว แตก แตกเลยอะ อะไรวะน่ะ นี่เราทำลาย home sweet home ใช่ไหมเนี่ย โคตรบ้าเลย ตรงนี้มีที่แปะไฟเปลี่ยนมือก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ประตูรีบเข้าไป มีที่แปะไฟอยู่แล้วก็ปึ๊บ อ่าฮะ รีบไปรีบไปทันไหมทันไหมอ๋อทันอยู่เกือบดับเลย ออกจากนั้นยังไงเนี่ยแปะกระโดดใช่ไหมแล้วก็แปะปุ๊บอ่าได้แล้ว แล้วก็แปะตรงนี้แล้วก็รีบไป วิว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 วันนี้ไฟจะดับ อุ้ย นั่นอะไรอ่ะ เอ้ยเอาถ่านมา กูจะเอาถ่านข้างหลังมึงอ่ะอย่าหันตามกู เอาถ่านมา ใจร้ายจังเลย อ่ะ เราโดนลงท่อไปก็ได้มีทางหนีตั้งเยอะ อ่า อุ้ยเป็นรูปฮักกี้อะไรเนี่ยมีเพื่อนสี่คนเหรอ เฟนโฟ วันโซบันนี่ ตากมันทดลองมันได้ร้อนเหรอ อ่ะฮะ เป็นไงต่อเปิดประตูนี้ โอ้ยตรงนี้ไม่ใช่สายถ่าน มันอ๋อนี่อันนี้ห้องห้องห้องใหม่ไม่ใช่ห้องเก่าห้องเมื่อกี้คนละห้องกันไฟละห้าสิบเปอร์เซ็นต์เออตรงนี้มีที่จ่ายไฟ เดี๋ยวค่อยไว้ฟ้ากันไปที่อื่นก่อนไปดูสำรวจดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง จะได้จำทาง เฮ้ยตรงนั้นมีห้องอะไรเนี่ย ข้างในนี้ก็มีที่จ่ายไฟเอ๊ะที่ซื้อไฟสองอัน อ๋อเอาซื้อไฟตรงนี้ก่อน เดี๋ยวงงหมดแล้วต้องทำไงก่อนเนี่ย ทำไงก่อน จ่ายไฟตรงนี้ ซื้อตรงนี้จึ๊บ อ่า เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเหรอ หรืออะไร อุ้ย ฮ่าฮ่าฮ่าหันหลังอยู่ใช่ไหมล่ะ ฉันแย่งฐานกันมาได้แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าฉันได้ฐานแกมาแล้วสินะ ไอ้โง่อ้าวแล้วประตูปิดได้ไงเนี่ยผมต้องไปทางนี้ทางเดิม <laughs> โคตรโง่เลยไม่มองคือกูหยิบถ่านมาได้ โอเค แล้วก็เข้าไปทางไหนเนี่ย ทางเดิมที่เรามาเมื่อกี้ลงตรงนี้ใช่ไหม โอเค แล้วก็ออก อุ้ย มันดูเสียวหลังว่ะ ไม่กล้าหันเลยอะ โอเค ห้องที่เรามาเมื่อกี้ แล้วก็เอาไฟ เอ้ย เอาถ่านใส่ตรงนี้ก่อน แล้วก็ดึงอันนี้ เอาดึงรถยังไงน่ะ ดึง ปึ๊บ วู้ ปู โอ้โห โคตรมันเลย มีเราดึงรถมากี่คันนะน่าจะสามคันได้นะโอเคแล้วถ่านแล้วก็ใส่เลย อ่า แล้วก็เปิดไฟ อ่า เรียบร้อย ไฟครบร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปทางไหนต่อ อ๋อ ตรงนั้น โอเค ไปเลย แปะมือเลยไหม เอาแปะเลย ประตูก็เปิดออก โอ้โห puzzle นี้ยากอีกแล้ว อ่า แล้วก็เราต้อง ดึงนั้นมาก่อน ดึง ปุ๊บ อ่า ไม่โดน ดึงแล้วก็ อ่าถึงกันแปะใช่ไหม แล้วเราก็ต้อง ดึงอันนี้ ไม่ให้ไอ้ตรงสีเหลืองมันขึ้นมา ดึงก่อน โอเค แล้วเราก็ แล้วเราก็ไงต่อวะ สายสวิตช์อันนั้น อ่ะ ให้มัน ให้มันติด อ่า โอเค ประตูเรียบร้อย โอเค ตอนนี้เราทำไฟ home sweet home เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ขึ้นไป โอเค ออกดีกว่า ไม่อยู่แล้ว ยิ่งอยู่ยิ่งเสียว อ้า คิส ไอตัวอะไรเนี่ยฮักกี้เหรออ๋อ
No, no!
คิสซี่
Let go!
no no let's go
They didn't do anything wrong!
อะไรเนี่ยอ๋อ ป๊อปปี้มาช่วย
They're actually here to help.
กู ตกใจหมดไอสัตว์ ไอคิสซี่เวน
<sighs> This place makes her tense.
ฆ่ามึงไงเดี๋ยวแม่งทำกูสะดุ้งนะ
I'm glad that Ollie could help you get this far.
ดีนะกูไม่ตบเก้าอี้อะ
He's the reason we found you at all.
ฮ่า อะไรเดี๋ยวกูไปไม่เอาสักคำมึงเลยอะ ไม่ค่อยเห็นกินเท่าไหร่นะครับ ตก ตกใจหมดนะคิด
Looks like the train crash hurt us both.
ซี่มึง มาผลักกูล้มแล้วนะ
You've been through so much.
ต้องขอบคุณด้วยเหรอ
You deserve an explanation.
ว่าเรานี่ เก่งจริงเลยฆ่าไปหลายตัวแล้ว
Come on.
<laughs> คอมเนาะ ตามฉันมา แล้วไงต่อ กดสวิตช์ไฟใช่ไหม กดปึ๊บ อ่ะ เห็นละ อุ้ย ถ้าเปิดมาเลยเหรอ อ๋อ นี่ไง นี่
He'll kill you before you ever reach that front door.
นี่
He's the reason I was trapped in that
อ่ะฮะ
god-awful case for so long.
หืม อ๋อแล้วก็เอาไฟจาก Home Sweet Home นะครับ ไปเอ้ยกระตุกอีกแล้วเอามาแปะตรงนี้อ่ะยังไงตรงนี้ Home Sweet Home เอาใส่ยังไงเนี่ย
Awesome!
โอ เคใส่ละ
Look at that! Remember that generator?
อันลี่ก็
Now you've just taken Home Sweet Home's backup power and routed it here.
คุณ ทำ Home Sweet Home เสร็จแล้วเอ้ยอันนี้ กุญแจอะไรอีกเนี่ย
We're already halfway done.
ฮะ กุญแจอะไร อ๋ออันนี้เป็นกุญแจของโรงเรียนนะครับ โอเคเข้าไปเลย